อยู่นี่ก่อน
หา
พี่อยู่ที่นี่ไง
ทำไมอ่ะ
ที่บ้านพี่อยู่ที่นี่
ถามจริง
เจ้าตอบจริง ไม่จริงบ้านหนูอยู่ที่นี่
ได้เอากระเป๋า
เฮ้ยจริงอ่ะยิม
เอ้าจริงหนูเป็นคนพิษณุโลก
จริงเหรอ
วันแม่พรุ่งนี้ต้องอยู่กับแม่ก่อนไงแล้วค่อยกลับ
อ่า
เดี๋ยวขอขึ้นหมดทุกคู่นะครับเดี๋ยวต้องรีบไปต่อ มึงเอาให้อยู่แล้วสองคนอ่ะ
พี่ไบร์ท วิชเวช
จ้า
ไปเก็บของก่อนเราไปเก็บของก่อน อะไรนะ
มีเรื่องแม่อะ
ทำไมอ่ะ
ไปโหสิ
สองครั้งแล้ว ทำไมเพลงน้องอะ ตอนท้ายไม่จบอ่ะ
ที่ลาครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ที่ลาครั้งหนึ่ง
นี่อัดคลิปเลยไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
ตอนนี้ในก่อนขอบคุณนะเบอร์เดิมครับ
เนี่ย
สี่ขวบค่ะอ่ะเรียกพี่ไปเร็วๆไปจะได้ ไปไปสี่ขวบ ไปไหนอ่ะไม่ได้นี่
ไปเก็บของไหม